ท่านได้พบกับนักมวยฝ่ายน้ำเงิน ฉายาของเขาคือ เห็ดปวกตาบ
และนักมวยคนต่อไป ท่านจะได้พบกับมุมแดง ฉายาของเขาก็คือ บังซาคาห่วย
ทอมมา ทอมมา ทอม เจอพลังทอมแน่
ยกที่ 1 ชกได้
สมกี่
ยกที่ 2 ชกได้
เอา เอา เอา
เย้ ชนะน็อกครับ ชนะน็อก ชนะน็อก น็อกไปแล้วครับ เป็นไปได้ยังไง มวยพลิกครับ มวยพลิก มวยพลิก เย้ เราได้ผู้ชนะแล้วครับ เรียบร้อยครับ ชนะน็อก ชนะน็อกไปแล้ว เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ฝ่ายแดง บังซาคาห่วย และมาถึงการมอบรางวัลนะครับ มีรางวัลให้แก่ผู้ชนะครับ กรรมการไม่ว่าง อ้าว คู่ต่อชกมอบให้แก่ผู้ชนะไป รางวัลนะครับ เอาไปทำมาหากินนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ได้แก่ หม้อหุงข้าวไฟฟืน อ๋อ
มึงไม่เอาเหรอ
เอาเลย
คือบ่ให้หวดมานำวะ ได้มากินเลยอะ โอ้ What?